สวัสดีครับทุกคน และสำหรับคลิปครีเจอร์ในวันนี้ ผมจะพาทุกคนมาทำการเล่นตัวละครที่มีชื่อว่าเจ้า Hellion Warden กันนะครับทุกคน ตัวละครที่เพิ่งได้รับการ remodel ใหม่ไปหมาดๆนะครับผมเป็นตัวละคร Warden tier ห้ากินเนื้อนะครับผมตัวละครบนบกนะ ซึ่งนะครับทุกคนต้องบอกงี้เลยนะครับว่าตัวโมเดลใหม่เนี่ยผมก็ค่อนข้างที่จะชื่นชอบเลยนะครับผมเพราะว่ามันค่อนข้างที่จะสวยดีนะครับผมมีความเป็นแมคคานง mechanic นะครับเหมือนนาฬิกาอะไรอย่างเงี้ยนะ ซึ่งก็สำหรับ stat ต่างๆนะครับทุกคนสามารถดูได้ทางขวามือตรงนี้เลยนะครับทุกคนนะแล้วก็ตัวละครตัวนี้เนี่ยมี skill ที่ขี้โกงด้วยนะครับทุกคนก็คือเป็น skill rewind นั่นเองนะครับผมก็คือเป็นการย้อนเวลากลับไปนะครับผมรู้สึกว่าประมาณ เก้า วินะครับทุกคนนะท่านี้คือขี้โกงมากนะแล้วก็ในวันนี้เนี่ยเดี๋ยวมาลองเล่นดูกันนะครับว่าผมเนี่ยจะมีชีวิตรอดในโลกแห่งโซนาเรียเนี่ยได้นานสักแค่ไหนกันเชียวนะครับผมสำหรับเจ้าตัวละคร Warden Hellion ตัวนี้นะครับทุกคนโอเคไปถ้างั้นเดี๋ยวเราไปลองเล่นกันดูดีกว่านะครับทุกคนไปกันครับผมโอเคมาครับทุกคนและตอนนี้นะครับผมก็พาทุกคนเข้ามาในเกมกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับเจ้าตัวละคร Hellion Warden ตัวนี้นั่นเองโอ้โหโคตรเท่เลยนะครับเนี่ยโมเดลใหม่ซึ่งนะครับต้องบอกตรงๆเลยนะครับว่าตัวละครตัวนี้เนี่ยก็เป็นตัวละคร Warden นะครับแล้วก็น่าจะเป็นตัวละครตัวหนึ่งที่โหดเลยนะครับผมแล้วก็ถ้าเกิดผมเล่นแบบไม่ค่อยเก่งหรือเล่นกากๆยังไงไปก็ต้องขออภัยทุกคนด้วยกันแล้วกันนะแต่ก็วันนี้จะพยายามมาเอาชีวิตรอดให้ได้นานที่สุดก็แล้วกันนะครับผมสำหรับเจ้าตัวละคร Hellion ตัวนี้นะครับซึ่งตอนนี้นะครับผมก็ได้เล่นโตไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับอายุ หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ด กันแล้วนะครับก็ใกล้จะ Elder แบบเต็มที่กันแล้วนะซึ่งตัวละครตัวนี้นะครับผมบอกให้เลยนะครับว่าใครเรียกไม่ได้เนี่ยสามารถซื้อได้ในร้านค้าเวลาเลยนะครับมีราคาอยู่ที่ประมาณ หนึ่งหมื่นแปดพัน มั้งครับผมจำไม่ผิดนะครับ หนึ่งหมื่นแปดพัน ticket อะนะครับสีม่วงๆเนาะแล้วก็เฮ้ยอะไรตรงนี้วะเนี่ยเฮ้ยมีไข่ที่ถูกทอดทิ้งด้วยทุกคนกดดีเปล่าวะเฮ้ยไข่สีอะไรวะเหมือนว่าจะเป็นไข่สีทองเลยปะเนี่ยเฮ้ยหรือไข่สีอะไรลองกดดูไหมไหนๆก็แล้วนะครับเออกดดูดีกว่านะครับไม่มีใครด้วยตรงนี้ไปกดดูซิว่าได้อะไรปึ๊บปึ๊บโอ้โหดูซิได้อะไรแต่แต่ อะไรวะเนี่ยเฮ้ย เฮ้ยอะไรเนี่ยหมาป่าโถเอ้ยทุกคนนึกว่าจะได้ตัวละครดีๆนะครับผมสรุปได้ตัวละคร tier หนึ่งนะครับก็ถือว่าดวงไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่นะก็มาครับผมกลับกันมาที่ Hellion กันอีกครั้งหนึ่งนะครับทุกคนซึ่งอ่ะไหนๆก็แล้วนะครับผมต้องขออนุญาตสร้างแพ็คก่อนดีกว่านะครับผมเพื่อความอยู่รอดของตัวผมเองนะมาดูกันนะครับว่าจะมีใครมาเข้าแพ็คผมหรือเปล่านะแล้วก็ตอนนี้ขออนุญาตดูใน map ก่อนนะครับว่าคนส่วนใหญ่เนี่ยอยู่ไหนกันนะโอ้โหทะเลทรายไม่น่าจะมีใครเลยนะเนี่ยผมว่าคนส่วนใหญ่น่าจะอยู่ทางด้านของเกาะสวนดอกไม้ตรงนี้นะครับผมเดี๋ยวเราก็ค่อยๆเดินทางไปกันแล้วกันนะซึ่งด้านของแอนิเมชันนะครับผม remodel ใหม่ของเจ้าตัวละคร Hellion ตัวนี้เนี่ยผมบอกเลยนะครับว่าโคตรเท่ทุกคนดูดินะครับมีความแบบเป็นอะไรเป็นเหมือนกับกงจักรเป็นนาฬิกาอะไรตรงนี้ด้วยนะครับนี่ตัวเมียนะก็จะมีเป็นเหมือนกับอันเนี้ยขึ้นมาตรงหลังอย่างนี้เลยนะครับผมเป็นเข็มนาฬิกานะแล้วก็เฮ้ยสังเกตดีนะครับทุกคนตัวละคร Hellion เนี่ยมีหัวนะครับผมตรงหางด้วยเว้ยเฮ้ยนี่หน้าตาประมาณนี้เลยนะครับผมน่ารักน่ารักเนาะอ่ะซึ่งไหนๆก็แล้วนะครับผมไม่มีคนก็เฮ้ยเฮ้ยโอ้โหโอ้โหออกซี่ชิบหายแล้วโอ้โห พูดว่ามีคนดีหลายคนมาทุกทีเลยเว้ยเฮ้ยโอ้มีออกซี่ครับผมแล้วก็คุกโคลนก่อนจังหวะนี้ผมบอกเลยครับว่ามันมาจ้าเอผมได้ดอนตรงนี้เนี่ยไปแล้วดูทรงนะครับผมออกซี่มันจะหายตัวแล้วมันจะตามผมมาดูทรงเนี้ยดูดิดูดิเห็นไหมเห็นไหมมันจะทำการเนี่ยเอ้ยโอ้โหขู่หรืออะไรนั่นน่ะเฮ้ยมันขู่ว่ะเฮ้ยมันขู่เห็นไหมมันขู่แล้วมันเข้ามาหาเราแน่เลยผมว่านะผมว่าเราไม่ไหวหรอกนะครับสำหรับเจ้าออกซี่เนี่ยเราไปดีกว่าอ่าเห็นไหมเห็นไหมมันแอบไปทุกคนมันตามผมมาแน่เชื่อผมปะล่ะแล้วก็ตัวละครตัวนี้นะครับผมก็จะมี skill ตามนี้เลยนะครับมีท่าพ่นด้วยนะครับเป็นท่าพ่นทรายนะแล้วก็จะมีทางด้านของ Warden Rage ตรงนี้นะครับแล้วก็ท่า Revive นั่นเองนะครับท่านี้น่าจะจำเป็นอย่างมากในการเล่นเนาะแล้วก็จะมีทางด้านของท่า Shock Area ด้วยนะครับทุกคนท่านี้เลยไม่ธรรมดานะครับถือว่าโอเคเลยนะโอ้โหตอนนี้หมอกลงด้วยทุกคนนะครับผมระแวงออกซี่ตัวเมื่อกี้มากๆเลยอะนะครับแต่ว่าถ้ามันมาเราก็ต้องคงสู้สุดใจนะครับผมต้องบอกอย่างนี้เลยไม่เป็นไรเพราะว่าเรายังมี skill Revive อยู่นะครับเราน่าจะสามารถใช้ได้แหละโอเคเฮ้ยข้างหน้าโอ้ยอ๋อนั่นไง Angelic Warden หรือเปล่าน่าจะใช่นะครับผมเราเจอ the gang Warden เหมือนกันเว้ยตอนนี้ดูซิอ๋อไปนู่นแล้วไปนู่นแล้วเฮ้ยเราชวนมันเข้าแพ็คดีกว่าไหมผมว่าเราควรชวนมันเข้าแพ็คว่ะดูซิว่ามันเข้าแพ็คหรือยังอย่างน้อยก็เป็น the gang Warden ได้เนี่ยนี่ไงนี่ไง Angelic Warden ตัวนี้เปล่าวะโอ้ is in another pack ว่ะเสียดายจัดโอ้โหเฮ้ยตั้งขั้นเราไปแพ็คอื่นดีไหมรู้สึกว่าไม่มีใครเข้าแพ็คเราเลยเว้ยเป็น Hellion เนี่ยสงสัยจะแบบซ้ำๆแล้วโอ้โหแก๊งนี้นะครับแก๊ง Warden โอ้โหคนเต็มแล้วว่ะไม่ทันว่ะโอ้อดแน่เลยทุกคนเนี่ยแปดทับแปดแล้วว่ะแล้วก็อาจจะเป็นแก๊งนี้ก็เป็นไปได้นะครับถอยก่อนผมว่าแก๊งนี้แน่นอนเลยอ่ะเฮ้ยโหนั่นไงทุกคนจะเป็นทางด้านของเจ้าโนวัส Warden อยู่ตรงนู้นนะครับผมนะก็เป็นแก๊งเมื่อตะกี้แน่นอนนะครับแปดทับแปดนะครับแต่ว่าตอนนี้ครับผมโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรีบก่อนครับผมรีบนั่นมันตัวรายเดือนนี่หว่าเดี๋ยวมันจะคาบเราลงไปกินในน้ำนะครับจังหวะนี้รีบก่อนโอเคข้ามน้ำมาก่อนเพื่อความปลอดภัยเออดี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 นะครับเราจะได้รอดนะผมว่านะทุกคนเพื่อความสนุกนะครับผมว่าเราควรกลับไปที่เดิมดีกว่านะครับผมคิดว่าตรงนั้นเนี่ยมันน่าจะมีคนอย่างแน่นอนนะครับเมื่อกี้เหมือนกับเห็นทางด้านของเจ้ากาโทคัสนะใช่ปะดูซิว่ามันอยู่ในแพ็คไหนหรือเปล่าว่าอ๋อมันไม่ได้อยู่ในแพ็คไหนนี่เอ้ยไม่ใช่สิมันมันมีแพ็คแล้วนี่ทรงเนี้ยโอ้โหน่าจะแพ็คเอ้ยนี่ไงแพ็คเหลือคนว่างพอดีเลยขออนุญาตหนึ่งคนรับไหมดูสิเขาจะรับหรือเปล่าโอ้โห นี่ไง the pack ครับผม <laughs> อยู่กันโคตรเยอะเลยครับผมแพ็คนี้น่าจะเป็นแพ็คที่โหดที่สุดในเกมนั่นแหละนะครับโอ้แล้วข้างหน้าครับผมมีทางด้านของเจ้าอะไรเนี่ยเฮ้ยเพื่อนเพื่อนโดนตีนี่ใช่ไหมเพื่อนเลื่อนรถอ่ะเอ้ยเกิดอะไรขึ้นเพื่อนผมกำลังไปโอ้โหเพื่อนได้กำลังโดนตีอยู่นะทุกคนแล้วข้างหน้าอะไรนั่นน่ะเฮ้ยไม่รู้อะไรนะครับผมตรงนั้นหนึ่งหน่อหนึ่งตัวที่มันยื่นออกมานะครับแต่ว่าทางซ้ายมือเป็นอะไรนะเกิดอะไรขึ้นเพื่อนกำลังตีกันอยู่เหรอมามามาผมมาช่วยแล้วกำลังเสริมมาแล้วโอเคครับตอนนี้ข้างหน้ากำลังจะเกิดเหตุการณ์ร้ายแรงขึ้นนะครับผมโดนตีกันแล้วเอ้ยเกิดอะไรขึ้นผมมาแล้วมาช่วยแล้วครับผมกำลังตีกับอะไรเหรออ๋ออะไรนั่นน่ะเฮ้ยตีอะไรกันนั่นน่ะโอ้ย Hellion เฮ้ยเจอแล้วโอ้ย Hellion ทุกคน Hellion กับทางด้านของอะไรนั่นน่ะโนซูโรเมนนะโอ้ เรียบร้อยครับเพื่อนผมไม่ช่วยนะครับช่วยไม่ได้เพื่อนจบครับจังหวะนี้จบเลยนะครับผมแล้วก็ไอ้แมวแมวตาแดงแจ๊ดเลยเว้ยเฮ้ยดูเสื้อมนมีอะไรนั่นไงมี Hellion Warden ตรงนี้หนึ่งตัวนะครับผมแล้วก็ไอตัวใหญ่ๆเมื่อกี้ไปไหนแล้วไม่รู้นะครับผมนี่ตรงนี้หนึ่งตัวนะเอออย่านะอย่านะเฮ้ยมันมาว่ะมันมาว่ะเพื่อนเพื่อนมันมาว่ะเพื่อนเพื่อนต้องช่วยนะเพื่อนเพื่อนไม่ช่วยอ่ะโอ้ยโอ้ยเวเลยมันไม่มีเพื่อนช่วยสวยแล้วผมจังหวะนี้โอ้ยสวยสวยแล้วเราน่าจะไม่ไหวหรอกนะครับดูจากท่าทางแล้วเพื่อนไม่ช่วยเลยนะครับเพื่อนอยู่นิ่งเลยเว้ยไอ้เพื่อนเวเลย เฮ้ยเกือบไปนะครับทุกคนเกือบไปเมื่อตะกี้นะครับผมจากเจ้า Hellion เมื่อตะกี้นะก็โอ้โหตอนนี้นะครับผมก็เข้ามาใหม่อีกเซิร์ฟหนึ่งแล้วนะครับแต่ว่าข้างหน้าโอ้ยหนี Hellion มาเจอ Hellion อะไรวะเนี่ยสร้างแพ็คได้ไหมเนี่ยสร้างแพ็คดีกว่าหนี Hellion มาเจอ Hellion เป็นไปได้ไงวะเนี่ยโอ้โหมันมีแพ็คด้วยอะหรือว่ายังไม่มีวะชวนเขาแพ็คก่อนชวนเขาแพ็คก่อนใช่ไหมคนนี้เปล่าวะเออโอเคอย่างน้อยก็มีเพื่อนว่ะเพื่อนตัวสีม่วงครับจังหวะนี้โอเค <laughs> เมื่อกี้นะครับผมเราสู้ไม่รอดอะนะครับโอ้มีเพื่อนแล้วครับจังหวะนี้ไป let's go let's go let's go ไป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 แต่ว่าเพื่อนตัวนี้ก็อาจจะไม่ปลอดภัยเสมอไปนะครับเพราะว่ามันอาจจะกดออกแพ็คแล้วมาตีเราก็เป็นไปได้นะครับตรงนี้อันตรายว่ะน่าจะโตเต็มที่แล้วด้วยนะครับดูซิว่าเพื่อนมันจะหักหลังหรือเปล่าไม่น่าจะหักหลังหรอกมั้งไปเราเป็น the gang กันจังหวะนี้ <laughs> ถ้าเมื่อกี้ไอแองเจลิสเมื่อกี้มันช่วยผมนะผมน่าจะพร้อมตีเลยแหละนะครับแต่ว่านี่มันไม่ช่วยไงคือโอกาสที่เราชนะผมว่าถ้าเราสู้กันสองตัวมีโอกาสชนะมากกว่านะโอเคมาครับจังหวะนี้ขออนุญาตเดินทางไปทะเลทรายดีกว่านะผมพิมพ์บอกก่อน let's go desert นะครับไปทะเลทรายโอเค เฮ้ยทะเลทรายไม่มีอะไรทุกคน วันนี้คนหายหมดเลยจริงๆอ่ะ คือมาเล่นแบบไม่ตีใครอ่ะวันเนี้ยทรงแบบมาเอาชีวิตรอดเฉยๆนะครับ roleplay อ่ะเน้น roleplay นะ โอเคเมื่อกี้มี candy มาแล้วก็ในน้ำมีปลาวาฬครับผมโอ้โห ดีครับเราข้ามมาพอดีเนาะโอเคถึงแล้วพักกินน้ำก่อนทุกคนโอ้โหน้ำร้อยเปอร์เซ็นต์แสดงว่าไม่มีคนเลยนะเนี่ยจังหวะนี้อ้าวโหเหมือนกับเป็นแก๊งเลยว่ะเนี่ยเป็นคู่หูว่ะผมเป็นตัวผู้นะมันเป็นตัวเมียนะเฮ้ยใช่เปล่าวะเอาชิบหายแล้วผมเป็นตัวเมียเออ เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนซึ่งอ่ะไหนๆก็แล้วนะครับทุกคนเดี๋ยวผมจะพาทุกคนมาดูกันที่ท่า Z กันหน่อยดีกว่านะครับว่าจะเป็นยังไงนะนี่ดูครับผมโอ้โหกด Z ครับผมโอ้โหกระตุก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 โอ้โหเขาเรียกว่าอะไรเนี่ยเคลื่อนกระดูกนะครับผมดัดกระดูกกระดูกหักปะเนี่ยโอ้โห แต่ว่าก็เท่ดีนะครับผมเป็นอย่างนี้เลยนะดูดิกอกกอกกอกแกะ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 นะครับแล้วก็กด Z อ่าประมาณนี้นะครับผมถือว่าเท่นะแล้วก็ใช้ได้เลยนะครับผมโอ้โหอะไรวะเนี่ยมาทะเลทรายก็ไม่มีใครนะครับผมทั้งนั้นไปไปหา candy ดีกว่าทั้งนั้นไปเฮ้ยผมว่าในเซิร์ฟมันก็จะมีคนนะหรือว่าคนน้อยวะคนหายไปไหนหมดไม่รู้นะครับแต่ก็เออเอาตอนที่มีก็แล้วกันไปเพื่อนเพื่อนเอ้ยชิบหายแล้วเพื่อนโดนแล้วเพื่อนโดนอะไรตีมันนั่นน่ะสลานเหรอ โดนดิโดนดิมันมามันมาช็อกเพื่อนเพื่อนต้องช็อกก่อนอะไรเนี่ยตัวนกโดนนกไล่จีกว่าจังหวะนี้มาดิเพื่อนมาดิมาดิมาดิช็อก เออโดนเอาไม่โดนเหรอ โอ้โห ไม่โดนได้ไงวะเนี่ยนึกว่ารัศมีจะโดนนะเนี่ยเพื่อนผมขอโทษโอ้โหโดนเพื่อนตัวโดนเพื่อนตรงนั้นเลยเนี่ยไม่โดนตัวนั้นเลยอ่ะเฮ้ยอะไรนั่นน่ะโอ้โหแล้วก็มีทางด้านของออกซิไดเซนเข้ามาอีกหนึ่งตัวนะครับผมหนึ่งตัวตอนนี้เอาเอ๊ะหรือกดอะไรเมื่อกี้ทำไมไม่เข้ามาวะออกซิไดเซนใช่ไหมใช่เฮ้ยมีมูโฟเลียมด้วย โอเคโอเคช่วยเพื่อนก่อนช่วยเพื่อนก่อนพ่นทรายดีพ่นทรายมี damage ไหมโอเคมี damage อยู่โอเคพ่นทรายใส่ไปครับจังหวะนี้แล้วก็มีตัวอะไรหนึ่งตัวตรงนู้นพ่นทรายครับ เอาดิให้มันตกมาโหเมื่อกี้ใช้ท่าผิดอ่ะ โดนโดน หือ โดนไปโดน พ่นอะไรไม่พ่นพ่นทรายนี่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 โดน <laughs> มันก็ไม่ยอมลงมาเนี่ยนะเพื่อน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 กดท่าเร็วเพื่อนเพื่อนกดท่าเร็วโอ้โหเพื่อนไม่กดช็อกอ่ะโอ้เพื่อนโดนผมตรงนั้นเลยวะเพื่อนเพื่อนเพื่อนโอเคมันมาแล้วโอ้ยมันมาแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเพื่อนระวังมีตัวนี้ตามอยู่เนี่ยเพื่อนเพื่อนมีตัวนี้ตามโดนโดนแล้วโดนแดกโดนแดกโดนโดนแดกเออโดนแดกเอออะไรอะไรอะไรโดนอีกโดนอีกโดนอีกเออ กันเรียบร้อยครับผมจังหวะนี้ดีวายกลับปึ๊บ นี่เป็นไง <laughs> โคตรเท่ครับจังหวะนี้โคตรเท่เลยนะครับมีท่ารีไวล์มันก็ดีนะทุกคนเพราะว่าเราก็จะย้อนกลับมาที่เดิมนะครับผมแล้วก็เลือดเราเนี่ยก็เด้งกลับมาอีกต่างหากนะครับแล้วก็แต่ว่าเราต้องรอถึงเก้าสิบวิเลยนะครับกว่ามันจะรีใหม่มาอีกรอบหนึ่งนั่นเองนะครับผมแล้วก็ตอนนี้ข้างหน้ามีทางด้านของมูโฟเลียมนะแล้วก็ภารกิจเสร็จสิ้นด้วยหนึ่งอันโอเคสวยงาม you want to to fight มูโฟเลียม เปิดมูโฟเลียมไหมเพื่อนเอาไหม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  <laughs> ถามเพื่อนก่อนครับจังหวะนี้คิดว่าสู้ไหวไหมทุกคนเรามีสองตัวแล้วก็ข้างหน้ามีอีกหนึ่งตัวเป็นเอ่อ Warden เหมือนกันโอ้โหอะไรเนี่ย fight เขาบอกว่า fight ว่ะเดี๋ยวเดี๋ยวรับรับอีกคนนึงก่อนคนนี้เปล่าวะรับก่อนรับก่อนโอเคอันนี้ใครไม่รู้ออกก่อนแล้วกัน โอเคข้างหน้ามี Hellion มาอีกหนึ่งตัวว่ะ ไลท์เหรอ fight เปล่าวะ ข้างหน้ามีอีกหนึ่งตัวว่ะตัวสีม่วงว่ะรับเข้าแพ็กก่อนตัวไหนวะผมว่าตัวนี้แน่นอนเลยอะใช่ไหมอันไหนแล้ววะนี่ไงปั๊บเชิญก่อนอ๋ออินเตอร์นอเตอร์แพ็กว่ะผมว่าแก๊งมูโฟเลียมแน่นอนอ่ะทรงเนี้ยตัวเนี้ย น่าจะใช่นะเอาไหมเอาไหมเอาไหมจังหวะนี้รอยี่สิบวิได้เปล่าวะเพื่อนยี่สิบวิอ่ะต้องรอยี่สิบวิ เฮ้ยผมว่า เวทเดี๋ยวรอก่อนรอก่อนรอก่อน เอาเพื่อนไปรอเลยเว้ยเฮ้ยโอ้โหเพื่อนไปแล้วก็รอด้วยรอด้วยรอด้วยจังหวะนี้ไปเพื่อนผมมามาช่วยแล้วมาช่วยแล้วมาช่วยแล้วโอเคผมมาช่วยแล้วผมว่าไอ้ Warden นั้นเป็นเพื่อนมันแน่นอนอ่ะ มาก่อนมาก่อนจังหวะนี้เพื่อนล่อมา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 ร้อยหนึ่งโอเค ร้อยหนึ่งสวยงามเปิดท่าแล้วกัดกัดร้อยสี่สิบร้อยสี่สิบกัดไป สวยสวยโอเคสวยงามเพื่อนระวังนะมันมี Hellion กำลังมา สวย โอเคสวยเฮ้ยมันพิมพ์อะไรมาไม่รู้เอาก่อนเอาก่อน เทียตัวเทียตัวช็อกก่อนโอเคสวยงามมันมี Hellion มาระวังนะ มัน revive แล้วเพื่อน revive แล้วโอเคสวยกัดไป เอาไปเอาไปเพื่อนระวังหลังระวังหลังดีๆหลังมาหลังมาสองวิสองวิ เอ้ย ได้แล้วได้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  กัด เรียบร้อยครับผมได้คิวจังหวะนี้สามร้อย มีอีกตัวหนึ่งกำลังมาครับผมโอ้โห เรียบร้อยครับล้มมูโฟเลียมได้จังหวะนี้ ถือว่าเอาเรื่องเลยนะครับผมแล้วก็มันมีอีกตัวหนึ่งมาว่ะมีอีกตัวหนึ่งมาระวังนะมันมีทางด้านของ Hellion มานะครับเมื่อกี้ไม่ยอมเข้าแพ็คด้วยไม่รู้ตัวไหนนะครับอาจจะเป็นแก๊งเดียวกันหรือเปล่าโอ้โหแต่ว่าสงสารมูโฟเลียมเหมือนกันนะเนี่ยเมื่อกี้อุตส่าห์เป็นหมอให้อ่ะเออไม่รู้พิมพ์อะไรมาด้วยนะครับผม sorry นะ <laughs> เฮ้ย we win บอกก่อน we win เราชนะโอ้โหเอาเรื่องจัดนะครับ Let's fight เอ้าจะพิมพ์บอกว่าสู้กับสู้ไอ Hellion อีกหนึ่งตัวโอ้โหไม่ทันว่ะจังหวะนี้นะครับมันหนีไปซะก่อนนะครับอ๋อ Blue Moon พอดีด้วยตอนนี้โอ้โหดีมากเพื่อนเพื่อน Can I have เนื้อหน่อยขอกินเนื้อหน่อยขอกินเนื้อหน่อยโอเคโหไม่ธรรมดานะครับผมดิแก๊ง Hellion Warden ตัวนี้นะ เฮ้ยเฮ้ยปาวานมาปาวานมาเพื่อนระวังระวังปาวานมาเฮ้ยเฮ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้ยเกือบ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 โอ้โหอะไรวะเนี่ยโอ้มันแค้นมันแค้นตรงเนี้ยมันแค้นมันพยายามจะมาตีเราโอ้โหมันแค้นมันแค้นเพื่อนเพื่อนถอยเพื่อนถอยเดี๋ยวมันคาบโดนมันคาบโอ้โหตอนนี้ผมเพื่อนอย่าเข้าไปใกล้นะเพื่อนโอ้ยเพื่อนอย่าเข้าไปใกล้โอ้ยเพื่อนเพื่อนโอ้โหวานมาสองตัวเพื่อนเพื่อนโอ้โหเพื่อนรีรีรีวานได้ไหมเพื่อนโอ้โห โดนโดนว่ะมาจากไหนวะนั่นน่ะ น่าจะเป็นตัวเมื่อกี้มันแค้นเราอะผมว่านะดูโซเก่า <laughs> เกือบไปนะครับ Dare to Hellion Warden เค โอ เอส โอ้โหขอโทษครับเฮ้ยเฮ้ยขอโทษมันพิมพ์มาอย่างนี้เลยว่ะเออไปดีกว่าไปดีกว่านะครับถ้าอย่างนั้นโอ้เราไม่ได้ เค โอ เอส นะเราก็เขาเรียกว่าอะไรอ่ะเราเจอเนื้อเราต้องไปล่าดิเออนะครับเกือบไปว่ะมันแค้นแน่ตรงเนี้ยมันแค้นแน่นะครับ เราต้องบอกว่าอะไรวะ be careful อ่า be care careful นะครับระวัง มันแค้นอะตรงเนี้ยมันแค้นดีนะมันไม่เอาตัวอื่นมาตีเราอะ เออแต่ก็นั่นแหละครับผมมันก็ต้องพูดว่าเป็นทางด้านของอันนี้แหละนะครับอะไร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 ช็อกเลยอะไรมีมีตัวมามีตัวมาจังหวะนี้มีตัวมาอะไรเออเอออะไรโซชูรินะครับก็มันก็ต้องบอกว่ามันเป็นเกม survival นะเราก็ต้องกินเนื้อเราก็ต้องอะไรอย่างนี้เป็นเรื่องปกติอยู่แล้วนะครับผมนะก็ถ้าผมตีผิดไปก็ต้องขออภัยกันแล้วกันนะเผื่อเผื่อเผื่อเป็นคนไทยอ่ะคนนั้นอ่ะนะ <laughs> โอเคจังหวะนี้ก็รอก่อนนะครับรอรีฮีเลือดก่อนนะครับแล้วก็ข้างหลังเฮ้ยทางด้านมีอะไรมาเว้ยเฮ้ยมีทางด้านของออกซิไดเซนมาเว้ยเฮ้ยเอาเข้าแพ็คปะออกซิไดเซนปะเนี่ยเอาเข้าแพ็คก่อน in another pack ว่ะเพื่อนเพื่อนระวังหลังนะเพื่อนระวังหลังนะผมบอกเลยเพื่อนต้องระวังหลังมีตัวมาเพื่อนเพื่อนมีตัวมาถอยก่อนถอยก่อนมีแมวผีมาด้วยจังหวะนี้ ระวังนะระวังนะ มีเจ็ตบินด้วย โอเคเปิดเลยไหมเราสู้สุดใจอยู่แล้วอะจังหวะนี้เรามีตั้งสองตัวถ้ามันไม่ตีเราเราก็ไม่ตีมันโอเคมันบินมันเดินผ่านไปโอเคเอาไหมเอาไหมเพื่อนเรารอดูเพื่อนว่ะตอนนี้เพื่อนเลือดผมไม่เยอะนะครับเลือดผมเหลือครึ่งหลอดเองโอ้ยเพื่อนโอ้เพื่อนตีว่ะเพื่อนตีเราเอาด้วยจังหวะนี้ไปแล้วเพื่อนเอาเพื่อนช็อกอีกโอ้เวรกรรมเพื่อนเพื่อนช็อกผิดจังหวะปะเนี่ยเพื่อนโอ้โหผมช่วยไม่ได้นะเนี่ยเฮ้ยโอ้ยเพื่อนใจเย็นๆตอนนี้ Blue Moon ด้วยนะครับผมโอ้เพื่อนเพื่อนผมขอโทษเพื่อนผมช่วยไม่ได้นะเพื่อนผมช็อกอยู่เร็ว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 ดิเร็วดิเรียบร้อยหายแล้วไปเพื่อนโหเพื่อนสู้คนเดียวเลยเฮ้ยผมมาแล้วโอ้มันยอมเลยว่ะมันมอบเลยว่ะโอเคมันมอบอย่างนี้ก็สวยเลยจังหวะนี้กินกินเออกินไปสี่ร้อยสี่ร้อยโอเคชาร์จด้วยเมื่อกี้สวยงามสี่ร้อยเก้าสิบสี่ร้อยเก้าสิบ เรียบร้อยไหมออกซิไดเซน กินไปกินไปเรียบร้อยเรียบร้อยไหมโอ้เลือดเยอะจังวะ ช็อกเออเลือดเยอะมาก อืม เรียบร้อยอุ้ยอุ้ยมันมีท่าอะไรวะนั่นน่ะ โดน เรียบร้อยครับจังหวะนี้อีกหนึ่งตัวครับผมโอ้โหระวังเจ็ตบินเพื่อนระวังเจ็ตบินถือว่าค่อนข้างที่จะสนุกเลยนะครับผมแล้วก็โหดอยู่พอสมควรเลยนะครับผมสำหรับเจ้า Hellion Warden ตัวนี้นะครับผมนะก็ใครอยากลองเล่นดูเนี่ยก็สามารถไปลองเล่นดูกันได้เลยนะครับผมแนะนำนะเล่นกับเพื่อนจะสนุกที่สุดนะครับผมเล่นคนเดียวเนี่ยไม่น่าจะไหวนะครับผมนะหมายถึงผมเนี่ยนะครับหมายถึงผม <laughs> ซึ่งก็โอเคทุกคนนะครับผมวันนี้ก็คงจะฝากไว้เท่านี้นะครับผมสำหรับการเล่นเจ้า Hellion Warden ตัวนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปนะครับทุกคนแล้วไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้าครับผมสำหรับ อี พี นี้ก็บ๊ายบายนะครับสวัสดีครับ